ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะรบกวนคุณลูกค้าช่วยสะกดชื่อให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ตัว M ค่ะ
N เหรอคะ
M ค่ะ M M 16อะค่ะ
อ่าค่ะตัวต่อไปได้เลยค่ะ
ตัว A ค่ะ
J
A ค่ะ A สุภชัยอะค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะ
ตัวต่อไปได้เลยค่ะ
L ค่ะ
E ใช่ไหมคะ
L L ลันปัดนะคะ
ค่ะ L ลั่นปัดค่ะ
ค่ะ
ตัวต่อไปค่ะ
E ค่ะ
P เหรอคะ
E ค่ะ อีปะทองค่ะมึงอะอีปะทองอะค่ะ
ค่ะอีปะทองค่ะงั้นโอเคได้เลยนะคะก็เอาเป็นว่าสรุปยอดเดือนนี้ก็คือเดี๋ยวจะตัดบิลเป็นยอดเดือนหน้าเลยนะคะคุณการี
ค่ะ กูชื่อเมลี
กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว ฉันลืมคนชื่อแมว ว่าไปไกลแล้วไม่ต้องกลับมา แมวไปไกลๆหลายคนนั้นเอื้อมระอา สุคุณช่อโกงนักหนา มีนากลับมาทำไม